ครับ เจ้า Tracer Plus นะครับ Tracer Plus อันนี้สีเทาแลมโบนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มบ้างมาดูที่จอก่อนเลย โอ้โห จอโคตรใหญ่เลยอ่ะ ขนาดกี่นิ้วเนี่ย7 นิ้วเหรอ
7 นิ้วครับ
7 นิ้ว 7 นิ้ว
โอ้โหยังใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่มากเลยครับ แล้วนี่ออกมาเหมือนกับ T-Max ใช่ไหม
ใช่
สวยอ่ะ ไอ้นี่ผมเห็นกล่องข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรอ่ะ
นั่นคือโซน่าเรือยอชต์ครับ
Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะคุมระยะเบรกใช่ไหมเวลาเราเปิด
ใช่
Cruise Control แล้ว
รักษาระยะห่าง
รักษาระยะห่างครับ
แล้วข้างนี่โอ้โห มาแบบ ตัวแต่งของ SP เลยอ่ะ นี่ด้วยนะ ข้างล่างนี่โอ้โห
จานเบรกก็จานเบรกหลังก็ใหญ่ขึ้นนะ
จานเบรกอย่างใหญ่ด้วย
จานเบรกหลังเพิ่มมา 20 มิลฮะ
แล้วนี่โอ้โห
แล้วก็ปั๊มหลังเพิ่มมาฮะที่ใหญ่มาก
เหรอ
สามารถหยุดรถด้วยความเร็วที่สูงๆได้
สุดจริงแล้วนี่ผมเห็นบ่ออ่ะ เพื่อนร้องเลยนะ Tracer
ใช่
ตัวธรรมดาร้องเลยอ่ะ
ครับล่างครับเบาะ comfort ตัวใหม่
โอ้โห สวยจริงๆเลย
นี่ด้วย
เปิดตัวนะมาสองสีนะ ใครจะดูก็รีบหน่อยนะครับ จอนี่ก็คือจริงๆไปหาดูได้ของ
ไม่ใช่ฮะที่บอกว่าใคร
custom ได้ด้วย
ที่บอกว่าใครจะดูก็ต้องรีบหน่อยนะครับผมให้เวลาถึงวันจันทร์นะครับเพราะวันอังคารจะไม่อยู่นะครับคันนี้
ไอ้ยา
พูดแค่นั้นแหละ
นี่เฮ้ย เมนูตรงนี้มัน
ตัวนี้เอาไว้ปรับระย
ปรับระยะห่างจากข้างหน้า
ะห่างของ Active Cruise นะฮะ
โอ้โห
ตัว
เฮ้ย ดูจอหน่อยสิ custom อะไรอะโหมด custom อ๋อจริงๆ
นี่
จอมันก็เหมือนของ T-Max โอ้ย เหมือนเลย
เหมือนเลยครับแต่มันที่มัน
นั่นเลย
เฮ้ย ตัวนี้อย่างนี้ต่อไอตัวนี้ได้ป่ะแผนที่อ่ะ
ได้เลยครับ GPS ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเสียรายเดือนเดือนละ200 บาทนะครับ
เอ้ย ได้ใช้ของ Garmin เหมือนเดิมใช่ไหม
นี่ เหมือนเดิมครับนี่
เออโหมดอะไรอ่ะโหมด rain street
street นี่สปอร์ต
โหมดสปอร์ตมีชื่อให้แล้วนะครับคราวนี้
sport
ใช
ไอ้ย่า
ไปต่อครับไปต่อ
อ่า
custom นี่คือเราแต่งเอง
แต่งเองได้ด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยเธอจะอยากดูไอ้แผนที่มาขึ้นอันนี้จริง จ่ายตังค์เลยเหรอ
มัน
โอ้โหเดี๋ยวดิ
ไม่นะ
ไม่ต้อง
ไม่พี่เดือนแรกพี่ใช้ฟรีเพราะว่าพี่ยังไม่เคยทำใช่เดือน
อ๋อเหรอ
โอ้ใครอยากเห็นตัวจริงก็เจอที่โชว์รูมเลยครับ
แรกมันใช้ฟรี ใช่ให้เวลาถึงวันจันทร์นะฮะเพราะหลังจากวันจันทร์ไปวันอังคารคันนี้จะกลับไปอยู่กับพี่กวางแล้วนะครับ
วันจันทร์ นี่ คนแรกนะครับ
ใช่
เรียบร้อย
นี่ครับ